เริ่ม สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่มที่ 4 นะครับ เครื่องยิงลูกปิงปอง สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ครับ
ผมเกียรติภูมิสิทธิ์เจริญครับม.4/1 เลขที่1
กับผมสุภชัย พิยะนนท์ม.4/1 เลขที่3ครับ
ผมทัศน์มีชัยสุรัตน์ม.4/1 เลขที่ 4 ครับ
ผมอาชันครับม.4/1 เลขที่ 11 ครับ
และสุดท้ายนะครับบันดาล
บันดาลนะครับเขาไปเข้าห้องน้ำอยู่นะครับ
ของมึง
เดี๋ยวเขาขึ้นมา แล้วเจอกันครับทุกคน
บ๊ายบาย
ต่อไปจะเป็นการอธิบายการติดตั้งเครื่องยิงลูกปิงปอง นี่นะครับคือตัวเครื่อง ตัวเครื่องเราต้องติดตั้งให้อยู่เหนือโต๊ะปิงปองพอประมาณ โดยที่เราจะวางตัวเครื่องไว้บนถังเหลือใช้ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นเครื่องที่เอาไว้ปรับความเร็วมอเตอร์ มีทั้งการปรับความเร็วข้างในครับตามนี้เลย แล้วก็ อันนี้จะเป็นการปรับความเร็วมอเตอร์ที่ติดกับล้อนะครับ แล้วก็ตัว เครื่องที่เอาไว้ปรับความเร็วมอเตอร์เนี่ยจะต่อสายไฟเชื่อมกับหม้อแปลงอะแดปเตอร์ครับ หม้อแปลงอะแดปเตอร์เนี่ยเหตุผลที่เราต้องใช้คือเราต้องปรับปริมาณกระแสให้เหมาะสมเพื่อที่จะใช้กับไฟบ้านแล้วก็เพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรครับ
ก็ต่อไปนะครับ จะเป็นปลั๊กสีดำที่อยู่ตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าปลั๊กเนี้ยมีเอาไว้ทำอะไร ซึ่งผมจะบอกว่าปลั๊กอันเนี้ยมีไว้ต่อไฟเลี้ยงให้กับเมนบอร์ดของ ตัวเครื่องยิงลูกปิงปอง เพื่อที่จะแสดงผลแล้วก็จ่ายไฟให้กับ IR sensor หรืออะไรต่างๆนะครับที่ใช้ ซึ่งอย่างเช่นวันนี้นะครับ มันจะเข้าอยู่ที่ 64 ก็คือพวกผมได้ทำการยิงลูกปิงปองไปแล้ว 64 นัด เป็นการทดลองนะครับ
ก็ต่อไปนะครับเราจะอธิบายเกี่ยวกับส่วนของเซ็นเซอร์ในโครงงานนี้นะครับ สำหรับโครงงานลูกปิงปองเนี่ยเซ็นเซอร์ของเราก็จะเป็น IR เซนเซอร์ครับอยู่ตรงนี้ครับ IR เซนเซอร์นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์ที่สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางได้ สิ่งกีดขวางของเราเนี่ยก็คือลูกปิงปอง เวลาลูกปิงปองไหลเข้าไปเนี่ย นี่ครับ เซ็นเซอร์ก็จะตรวจจับแล้วส่งสัญญาณมาให้หลอดไฟ หลอดไฟก็จะติด1ครั้งครับ
แต่ที่มันนับขึ้นเมื่อกี้นี้ก็คือลูกปิงปองมันติดคาอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวตอนนี้จะสาธิตเวลาลูกปิงปองไหลผ่านไปตอนนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 12 นะครับ
โดยที่บอร์ดนี้ครับจะแสดงจำนวนลูกปิงปองที่ไหลออกไปนะครับ อย่างแสดง 12 ก็คือลูกปิงปองไหลออกไปแล้ว 12 แต่ว่าถ้าเราต้องการ reset นะครับ จะมีปุ่มสีแดงตรงนี้ครับ เรากดไป1ครั้งครับ กดปุ๊บ ตรงหน้าจอแสดงผลจะ refresh ให้เหลือ0ครับ แล้วเราก็สามารถนับลูกปิงปองครับ โอเค ต่อจากนี้ครับจะเป็นขั้นตอนสาธิต เดี๋ยวให้อาร์มถ่ายระยะไกล
ต่อไปจะเป็นการสาธิตนะครับ วิธีการที่ว่า IR sensor ทำงานกับเครื่องยิงลูกปิงปองของเราอย่างไร โดยที่เวลาลูกปิงปองนะครับไหลผ่านท่อมาก็จะมาเจอ IR sensor ที่อยู่ถึงก่อนมอเตอร์นะครับ แล้วก็พอ IR sensor ทำงานปุ๊บ ก็จะแสดงบนหน้าจอ ซึ่งเขียนว่า count เท่ากับ แล้วก็ตัวเลขด้านหลังนะครับ จะเป็นจำนวนลูกปิงปองที่ยิงออกไป เริ่มเลยครับ
ก่อนอื่นเปิดมอเตอร์ที่หมุนตรงล้อก่อนนะครับ หลังจากนั้นเปิดมอเตอร์ในถังครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับ จะให้ Kiattipoom เป็นคนสาธิตการตีลูกตรงต่อนะครับ
อันนี้เป็นการฝึกซ้อมการยิงลูกตรงนะครับ
ครับครับครับ
อาร์มจะเป็นคนตีนะครับ
เริ่มความแรง ก็จะยิงไปทางฝั่งขวาของคุณท็อปนะครับ เขาจะเป็นผู้รับลูก เริ่มเลยครับ
ส่วนผมเป็นเด็กเก็บ
ลงไอ้ควาย โอ้ย โอ้ โอ้ ต่อไปครับ ต่อไปครับยาวไปครับยาวไป โอ้ครับโอ้ โอ้ โอ้ หยุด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  โอ้ อีกลูกหนึ่งครับ อีก ไปดิ สวย ตีลูกเฉียงนะครับ เริ่มเลยครับ คุณตรงพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
Let's go.